นี่เราขับเข้าซอยมาแล้วตำรวจยังตามเราอยู่เลยอะพี่
อยากรู้ลงไปถามเขาไหมล่ะเดี๋ยวพี่ถีบลงไปให้
เอ้าใจร้าย
เป็นไงบ้างเนี่ยน้องซันแกะได้หรือยัง จะได้รู้ว่าข้างในมียาบ้าจริงหรือเปล่า
ผมแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออกเลยเนี่ย พวกพี่มีกรรไกรไหม
โอ้
ไม่มีครับ เฮ้ยน้องซันเอาแบบนี้ไหมทำไมน้องซันไม่โทรไปหาลุงเขาล่ะครับเราจะได้รู้ว่าในนี้มันคืออะไร
ผมโทรไปหาลุงมั่นตั้งแต่ก่อนแกะอีกพี่แต่เขาไม่รับสายเลย
งั้นโทรถามคนที่บ้านไหมล่ะให้ไปถามคุณลุงให้หน่อย
เออ
อืม
ตอนเนี้ยที่บ้านผมอะน่าจะยุ่งเรื่องปลาเค้กอยู่อะ ผมรู้แล้วโทรหาใครพี่ลี่
เออ โทรเลยโทรเลยโทรเลย
ว่าไงน้องซัน คิดถึงพี่ลี่หรอ
โอ้ยพี่ลี่อย่าเพิ่งเล่นตอนนี้พี่ เออตอนเนี้ยลุงมั่นอยู่ที่ร้านพี่ลี่อยู่ปะครับเมื่อกี้ผมเจอแกอยู่อะผมนี่จะถามแกหน่อยอะ
ถามลุงตอนนี้แกไม่น่าจะว่างตอบแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ตำรวจเต็มบ้านแกเลย ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร นี่พี่ลี่กำลังเมาส์กับชาวบ้านอยู่
อ๋อโอเค
มีอะไรหรือเปล่าครับน้องซัน
พี่ลี่บอกว่าลุงมั่นแกโดนตำรวจบุกบ้านอะ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ถ้ามองในแง่ดีอะตำรวจอาจจะแค่ไปเซอร์ไพรส์งานไซยิดบ้านแกก็ได้นะครับ
แล้วถ้ามองในแง่ร้ายอ่ะ
ก็ตำรวจบุกจับโรงงานยาบ้าของแกนี่แหละ
ขอไข่ขอไข่แปดแปดสามเจ็ดหยุดรถให้ตรวจค้นเดี๋ยวนี้ครับ
เฮ้ย พี่เสียหายแล้วไอเนี่ยยาบ้าแน่ๆเลยพี่
เออ
เฮ้ยผมอะไรผมอะไรผมอะไร
เฮ้ยรถ รถรถ
เอาไงเนี่ยพี่ตำรวจเขาบอกให้จอดแล้วเนี่ย
หยุดให้โดนจับแล้วน้องซันหลักฐานก็มีอยู่คามือแบบนี้อ่ะ
เราก็บอกเขาไม่ดีว่าเราแค่มาส่งของให้เขาเฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วถ้าเกิดเขาไม่เชื่อติดคุกกันหัวโตแล้วน้องซัน
โอ้โหเลิกเถียงกันได้แล้วครับเหยียบให้มิดไปเลยพี่เร็วๆ
โอ้ ย เฮ้ยพี่หอยเล้าไก่เล้าไก่
ไข่ไก่ถึงขาดตลาด
เฮ้ยพี่หอยแผงผักแผงผัก
เททั้งกระจาดเลย
พี่หอยขับช้าหน่อยก็ได้พี่ผมไม่อยากตายก่อนติดคุก
ไม่ได้น้องซันพี่ไม่อยากเข้าคุก
เฮ้ยฮ่าฮ่า
ลุงวีโคตรผิวอะหลบจีวรบินเลยพาเกาหลี
โอ้โห พี่หอยขับดีๆหน่อยดิพี่
นี่ก็ดีสุดแล้วน้องพี่เอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงหลุดซอยนี้ได้อะข้างหน้าก็โล่งแล้ว แต่มีข่าวร้ายอีกอย่างว่ะ
อะไรอะพี่
น้ำมันหมดแล้วดิ
เฮ้ย
หมดตรงจังหวะซิทคอมเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วยนะ
วิ่งได้อีกไม่ถึงโลแน่เลยอ่ะเอาไงดีน้องซัน
เฮ้ย เฮ้ยเอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวเราซ่อนของกลางเวลาตำรวจมาค้นอ่ะจะได้ไม่เจอ
โอ้โหห่อใหญ่ขนาดนี้จะซ่อนยังไง ยัดตูดแกไหมล่ะ
เฮ้ยก็ได้นะพี่
โอ้ยกูประชด
ไม่ต้องยัดอะไรทั้งนั้นเลยพี่ ถ้าของไม่อยู่กับเราอะยังไงเราก็ไม่ผิด
ฮะ
พี่
เฮ้ยทำอะไรน้องซัน
เฮ้ย
น้องซัน เฮ้ย
โยนลงน้ำไปแล้วพี่
เฮ้ย แล้วแบบนี้ตำรวจจะไม่เห็นเหรอครับ
ไม่เห็นพี่เมื่อกี้รถมันบังพอดี
จังหวะดี
จังหวะรถเหรอ
จังหวะน้ำมันจะหมดพอดีเลยอะ
โอ้ย ไงดีเนี่ย
หยุดลงมาจากรถ บอกให้ลงมา
ว้ายไม่มีปืนลงก่อนดีกว่า
ออกมา
อย่ายิงนะครับ
มายืนหน้ารถ
ครับครับครับ
ครับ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 
อย่าอย่าเพิ่งยิงนะครับ เห็นปืนแล้วขาอ่อนเลย
โอ้โห
ยกมือขึ้น บอกให้จอดรถตั้งนานทำไมไม่จอด
คือคือพวกผมพวกผมตกใจอะครับพวกผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับพวกผมบริสุทธิ์มากๆเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องพูด หลักฐานก็เห็นอยู่
ฮะ เมื่อกี้คุณตำรวจเห็นเหรอครับ
ไม่ได้เห็นเมื่อกี้เห็นมาตลอด
เฮ้ย
งั้นตามมา
เอาไงพี่หนีเปล่า
เฮ้ยปืนกระบอกมาเลยน้องซัน
นี่
ครับครับครับ
พวกคุณต้องสงสัยว่าก่อคดีฆาตกรรมอำพรางศพ ศพอยู่ในท้ายรถนี้แน่นอน
ฮะ
เฮ้ย แล้ว ผมมาอยู่ในรถผมได้ยังไงผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
หลักฐานชัดขนาดนี้ยังปฏิเสธอีกเตรียมตัวไปคุยกันที่สอนอได้เลย
เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ
มาเลย มาดู
เฮ้ย เฮ้ยมาได้ไงวะ
คนดูทุกคนครับยังไงก็ฝากติดตามชีวิตของน้องซันด้วยนะครับผ่านซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับรับรองม่วนหลายเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อเอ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 อ